สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามช่อง Nickname Channel อยู่นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกสำหรับนะครับสำหรับผู้ปกครองของเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ โรงเรียนนะครับ ทั้งมัธยมแล้วก็ประถมนะครับ รวมถึงอนุบาลนะครับที่อยู่ในโรงเรียนนะครับ จะได้รับเงินเยียวยา สองพัน บาทนะครับ ซึ่งได้รับกันไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีคำถามกันอยู่เยอะว่า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้หรือเปล่านะครับ ได้หรือเปล่า ซึ่งก่อนหน้านี้คือยังไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ เคาะออกมาแล้วครับครม.เคาะออกมาแล้วนะครับว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ได้รับเงินเยียวยา สองพัน บาทด้วยนะครับ และที่สำคัญ ไม่ใช่ได้เฉพาะอายุ สามถึงสี่ ปีนะครับ ได้ทั้งหมดทุกคนครับ ได้ทั้งหมดทุกคน นั่นหมายความว่าตั้งแต่เตรียมอนุบาลรวมถึงอนุบาลหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าสำหรับศูนย์เด็กเล็กบางศูนย์นะครับ จะมี เตรียมอนุบาลกับอนุบาลหนึ่งนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ แต่ว่าสำหรับศูนย์เด็กเล็กบางแห่งอาจจะมีแค่เฉพาะเตรียมอนุบาลนะครับ แต่ยังไงก็ได้รับเงินเยียวยา สองพัน บาทนี้ด้วยนะครับ ก็ ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ย หรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็คืออยู่ในสังกัดนะเนาะเขาก็จะมีแบบฟอร์มมาให้เราในลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ แบบฟอร์มเรียกว่าแบบฟอร์ม ผู้ร้องขอนะครับนะครับ ผู้แสดงความประสงค์ จะรับเงินเยียวยา สองพัน บาทนะครับ ก็จะมีข้อมูลของผู้รับนะครับ แล้วก็ข้อมูลของตัวเด็กนักเรียนนะครับ ก็จะมีอะไรอ่ะ ของเด็กนักเรียนก็จะมีใบเกิดครับ ที่สำคัญเลยต้องมีก็คือใบเกิด นะครับสองส่วนของคนที่จะมารับเงินนะครับ ซึ่งเด็กๆจะรับเงินเองไม่ได้นะครับ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน นะครับ แล้วก็ หน้าบัญชีธนาคารนะครับ หรือว่า บางบางแห่งอาจจะให้รับเป็นเงินสดได้นะครับ อันนี้ก็ต้อง คุยข้อตกลงกันนะครับ ระหว่างหน่วยงานนะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีข่าวสารเกี่ยวกับการศึกษาเข้ามานะครับ จะได้ นำมาฝากกันนะครับ จะได้ไม่พลาดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ